คุณรู้ไหมคะ ว่ามีจุดลับหนึ่งจุดในร่างกายผู้หญิง ที่ถ้าคุณกระตุ้นมันด้วยความแม่นยำที่ถูกต้อง ร่างกายของเธอทั้งหมดจะตอบสนองในทันที จุดจี จุดเล็กๆ จุดนี้ทำงานเหมือนสวิตช์ลับที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของผู้หญิง และวันนี้ในฐานะแพทย์หญิงที่อุทิศตัวกับการดูแลสุขภาพทางเพศของคู่รักมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี เราจะเปิดเผยความลับที่ผู้ชายหลายคนยังไม่เคยรู้ สิ่งที่เราจะแบ่งปันในวันนี้ไม่ได้มาจากข่าวลือหรือเทคนิคที่คลุมเครือนะคะ แต่มาจากการศึกษาวิจัยทางการแพทย์ และประสบการณ์จริงกับผู้ป่วยหลายพันคู่ ที่เข้ามาปรึกษาเรื่องชีวิตคู่ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้วันนี้ สามารถเปลี่ยนชีวิตคู่ของคุณได้อย่างสิ้นเชิง ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจกันก่อน ว่าจุดจีคืออะไร มันอยู่ตรงไหน และทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้ จุดจีหรือ G-spot เป็นบริเวณเล็กๆ ที่มีเนื้อเยื่ออ่อนนุ่ม ขนาดประมาณเหรียญบาท อยู่บนผนังช่องคลอดด้านหน้า ห่างจากทางเข้าประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร ถ้าใช้นิ้วสัมผัสจะรู้สึกได้ว่า เนื้อเยื่อตรงนี้จะแตกต่างจากบริเวณอื่น ๆ มันจะนุ่มและมีพื้นผิวเหมือนยนๆเล็กน้อย เมื่อได้รับการกระตุ้นอย่างถูกวิธี มันจะบวมขึ้นและไวต่อการสัมผัสมากขึ้น ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าเราควรกระตุ้นจุดนี้อย่างไรดี เทคนิคแรก การหาตำแหน่งที่แม่นยำ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด ผู้ชายหลายคนมักจะผิดพลาดตรงนี้ คุณต้องใช้เวลาค่อยๆสำรวจอย่างอดทน ให้เธอนอนหงาย งอเข่าเล็กน้อย ใช้นิ้วชี้ หรือนิ้วกลางที่ทาครีมหล่อลื่นแล้ว ค่อยๆสอดเข้าไปประมาณครึ่งข้อนิ้ว แล้วโค้งนิ้วขึ้นไปทางหน้าท้อง คุณจะรู้สึกได้ถึงเนื้อเยื่อที่แตกต่างออกไป ถามเธอว่ารู้สึกอย่างไร ให้เธอเป็นผู้นำทาง คุณ บางคนจุดจีอาจจะอยู่ลึกกว่า หรือตื้นกว่านี้เล็กน้อย เทคนิคที่ สอง จังหวะการกดที่เหมาะสม เมื่อคุณหาตำแหน่งเจอแล้ว อย่าเพิ่งรีบร้อน ให้กดเบาๆ แบบจังหวะสม่ำเสมอก่อน ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวินาที สังเกตปฏิกิริยาของเธอ เมื่อเห็นว่าเธอเริ่มตอบสนอง ค่อยๆ เพิ่มแรงกดมากขึ้นทีละน้อย แต่อย่าแรงเกินไปจนเจ็บ การกดแบบจังหวะสม่ำเสมอนี้จะส่งสัญญาณไปยังระบบประสาท และช่วยสร้างความรู้สึกสะสมขึ้นเรื่อยๆ เทคนิคที่ สาม การใช้ท่าทางที่ถูกต้อง ตำแหน่งของนิ้วมือสำคัญมาก อย่าให้ข้อมือของคุณตึง ให้ผ่อนคลาย ใช้แขนทั้งแขนเป็นตัวขับเคลื่อน ไม่ใช่แค่นิ้วหรือข้อมือเท่านั้น นิ้วหัวแม่มือของคุณควรอยู่ด้านนอก สามารถกดเบาๆ บริเวณคลิตอริสพร้อมกันได้ ท่านี้จะช่วยเพิ่มความรู้สึกเป็นทวีคูณ เพราะคุณกำลังกระตุ้นสองจุดพร้อมกัน เทคนิคที่ สี่ เทคนิค Come Here หรือการโบกนิ้วเรียกมา เมื่อคุณเข้าใจตำแหน่งแล้ว ลองใช้เทคนิคนี้ให้นิ้วชี้และนิ้วกลางอยู่ในตำแหน่งที่จุดจี แล้วทำท่าโค้งนิ้วโบกเรียกซ้ำๆ เหมือนคุณกำลังเรียกใครสักคน ท่านี้จะกระตุ้นบริเวณจุดจีได้อย่างตรงจุดและสม่ำเสมอ ความเร็วในการโบกนิ้วขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาของเธอ เริ่มช้าๆก่อน แล้วค่อยๆเร็วขึ้น เมื่อเห็นว่าเธอรู้สึกดี เทคนิคที่ ห้า การใช้แรงกดที่หลากหลาย อย่าใช้แรงเท่าเดิมตลอดเวลา ลองสลับระหว่างการกดเบาๆ กับการกดแรงขึ้นเล็กน้อย บางครั้งกดค้างไว้สัก สามถึงสี่ วินาที แล้วปล่อยแล้วกดอีกครั้ง การสลับแบบนี้จะช่วยไม่ให้ร่างกายเธอชินกับการกระตุ้นแบบเดิมๆ และจะสร้างความรู้สึกที่เข้มข้นมากขึ้น แต่จำไว้ว่าอย่าใช้แรงมากเกินไปจนเจ็บ เทคนิคที่ หก การผสมผสานกับการใช้ปาก เทคนิคนี้เป็นเทคนิคขั้นสูงที่จะทำให้เธอได้รับความรู้สึกที่เต็มเปี่ยม ขณะที่นิ้วของคุณกำลังกระตุ้นจุดจีอยู่ด้านใน ให้ใช้ปากและลิ้นกระตุ้นบริเวณคลิตอริสพร้อมกัน การกระตุ้นสองจุดพร้อมกันนี้จะส่งสัญญาณไปยังสมองพร้อมกัน ทำให้ความรู้สึกเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ไม่ใช่แค่เพิ่มขึ้นแบบบวก หลายคนบอกว่า เทคนิคนี้ทรงพลังที่สุด เทคนิคที่ เจ็ด การใช้ความชื้นที่เพียงพอ นี่เป็นสิ่งที่ผู้ชายมักลืม ถึงแม้เธอจะมีความชื้นตามธรรมชาติแล้ว การใช้ครีมหล่อลื่นเพิ่มเติมจะช่วยได้มาก เพราะการขัดกับเนื้อเยื่อที่แห้งเกินไป จะทำให้เจ็บและลดความรู้สึกดีลง ใช้ครีมหล่อลื่นที่เป็นน้ำ ไม่มีกลิ่น ไม่ระคายเคือง ทาทั้งบนนิ้วมือของคุณ และบริเวณทางเข้าของเธอ อย่าลืมเติมบ่อยๆ ถ้าจำเป็น เทคนิคที่ แปด การสร้างจังหวะที่สม่ำเสมอและช้าลง เมื่อเธอเริ่มตอบสนองและเข้าใกล้จุดสุดยอดแล้ว อย่าเปลี่ยนสิ่งที่คุณกำลังทำ นี่เป็นความผิดพลาดที่ผู้ชายมักทำ พอเห็นว่าเธอเริ่มรู้สึกดี กลับไปเปลี่ยนเทคนิค หรือเพิ่มความเร็ว แทนที่จะทำแบบนั้น ให้คงจังหวะเดิมไว้ คงแรงกดเดิมไว้ ทำซ้ำๆแบบเดิมอย่างต่อเนื่อง จนกว่าเธอจะถึงจุดสุดยอด เทคนิคที่ เก้า การสื่อสารขณะทำ อย่าเงียบกันอย่างเดียว ให้พูดคุยกับเธอตลอดเวลา ถามว่าแบบนี้ดีไหมคะ ต้องการให้เบาลงหรือแรงขึ้นไหม จุดนี้ใช่ไหม การสื่อสารนี้จะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณกำลังทำถูกทิศทางหรือไม่ และยังสร้างความใกล้ชิดระหว่างคุณสองคนอีกด้วย บางคนอาจจะไม่สามารถพูดได้ชัดเจน แต่ก็สังเกตจากการหายใจ เสียงครวญคราง หรือการเคลื่อนไหวของร่างกายเธอ เทคนิคที่ สิบ การอดทนและใช้เวลาอย่างเพียงพอ นี่อาจจะเป็นเทคนิคที่สำคัญที่สุด อย่าเพิ่งรีบร้อน ผู้หญิงบางคนต้องใช้เวลา สิบห้า ถึง ยี่สิบ นาที หรือมากกว่านั้นในการถึงจุดสุดยอด จากการกระตุ้นจุด G นี่เป็นเรื่องปกติ อย่าคิดว่าคุณทำผิดหรือไม่เก่ง บางครั้งการผ่อนคลายและใช้เวลาค่อยๆ สร้างความรู้สึกขึ้นมาทีละน้อย จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการรีบร้อน จงอดทนและมีสมาธิกับสิ่งที่คุณกำลังทำ ตอนนี้เราได้พูดถึง สิบ เทคนิคหลักไปแล้ว แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่เราต้องพูดถึง นั่นคือความแตกต่างระหว่างบุคคล ทุกคนไม่เหมือนกัน จุดจีของผู้หญิงแต่ละคนอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันเล็กน้อย บางคนไวต่อการสัมผัสมาก บางคนต้องการแรงกดที่แรงกว่า บางคนชอบจังหวะเร็ว บางคนชอบจังหวะช้า ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการเรียนรู้ร่างกายของคู่ของคุณ สื่อสารกันอย่างเปิดเผย และปรับเทคนิคให้เหมาะกับเธอคนนั้น โดยเฉพาะให้เราพูดถึงบางสิ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยง ข้อผิดพลาดแรกคือการใช้เล็บยาวหรือเล็บที่หยาบ ตัดเล็บให้สั้นและตะไหมให้เรียบก่อนทุกครั้ง เนื้อเยื่อในบริเวณนี้บอบบางมาก เล็บที่แหลมคมสามารถทำให้บาดหรือระคายเคืองได้ ข้อผิดพลาดที่สองคือการเคลื่อนไหวรุนแรง หรือเร็วเกินไปตั้งแต่ต้น ให้เริ่มช้าๆ และค่อยๆขัดเพิ่มความเร็วขึ้นตามปฏิกิริยาของเธอ ข้อผิดพลาดที่สามคือการขาดความชื้น อย่าลืมใช้ครีมหล่อลื่นเสมอ และข้อผิดพลาดที่สี่คือการยึดติดกับเทคนิคเดียว หรือจังหวะเดียว ให้ยืดหยุ่น และปรับเปลี่ยนตามสิ่งที่เธอต้องการ ผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากการใช้เทคนิคเหล่านี้อย่างถูกต้องนั้น น่าทึ่งมาก หลายคู่ที่เคยมีปัญหาในชีวิตคู่ ได้กลับมามีความสุขอีกครั้ง ผู้ชายหลายคนที่เคยรู้สึกไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองได้ พบว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวพวกเขา แต่อยู่ที่การขาดความรู้ทางกายวิภาค และเทคนิคที่ถูกต้อง เพียงแค่การเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ และนำไปใช้อย่างอดทนและใส่ใจ ชีวิตคู่ของพวกเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เรามีผู้ป่วยหลายคนที่มาปรึกษา โดยเฉพาะผู้ชายในวัย ห้าสิบ ถึง หกสิบ ปีขึ้นไป ที่เคยคิดว่าตัวเองไม่สามารถทำให้ภรรยาพึงพอใจได้อีกต่อไป พวกเขาเล่าว่าหลังจากที่ได้เรียนรู้เทคนิคเหล่านี้ และนำไปใช้ความสัมพันธ์ของพวกเขากลับมาสดใสอีกครั้ง บางคนบอกว่าภรรยาของเขาได้ประสบกับจุดสุดยอดที่เข้มข้นที่สุดในชีวิต หลังจากแต่งงานกันมาหลายสิบปี บางคนบอกว่าการที่เขาสามารถทำให้ภรรยามีความสุขได้ ทำให้เขารู้สึกภูมิใจและมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ความใกล้ชิดระหว่างพวกเขาเพิ่มขึ้น และความสัมพันธ์โดยรวมก็ดีขึ้นด้วย การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้มาจากยาหรือเครื่องมืออะไรพิเศษ แต่มาจากความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคนิคที่ถูกต้อง และที่สำคัญที่สุดคือความรักที่แท้จริง เมื่อคุณใช้เวลาเรียนรู้ร่างกายของคู่ของคุณอย่างจริงจัง สื่อสารอย่างเปิดเผย และปฏิบัติอย่างอดทนและเอาใจใส่ ผลลัพธ์ที่ตามมาจะเกินความคาดหมายของคุณ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการเน้นย้ำคือ เรื่องความปลอดภัยและความสะดวกสบาย อย่าลืมว่าการมีเพศสัมพันธ์ควรเป็นประสบการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายมีความสุขและปลอดภัย ถ้าเธอรู้สึกเจ็บหรือไม่สะดวกสบายให้หยุดทันที อาจจะต้องใช้ครีมหล่อลื่นมากขึ้น หรือปรับท่าทาง หรือลองเทคนิคอื่น อย่าฝืนทำต่อ ถ้าเธอรู้สึกไม่ดี บางครั้งร่างกายของเธอก็ต้องการเวลาในการปรับตัว โดยเฉพาะถ้าเป็นครั้งแรกที่ลองกระตุ้นจุดจี สำหรับผู้ชายที่มีปัญหาทางกายภาพ หรือมีข้อจำกัดบางอย่าง ที่ทำให้ไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์แบบปกติได้ เทคนิคเหล่านี้ยิ่งมีคุณค่ามากขึ้นไปอีก การให้ความสุขกับคู่ของคุณด้วยการใช้มือและเทคนิคที่ถูกต้อง สามารถช่วยให้คุณรักษาความใกล้ชิด และความผูกพันทางกายภาพไว้ได้ นี่เป็นทางเลือกที่ดี ที่ช่วยให้คุณรักษาความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและเต็มเปี่ยมไว้ได้ อีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงคือ เรื่องจังหวะและบรรยากาศ การสร้างบรรยากาศที่ดีก่อนเริ่มต้นนั้นสำคัญมาก อย่าเพิ่งรีบเข้าสู่เทคนิคเหล่านี้ทันที ใช้เวลากับการลูบคลำ การจูบ การสร้างความรู้สึกผ่อนคลายให้กับเธอก่อน เมื่อเธอรู้สึกผ่อนคลายและพร้อมแล้ว การกระตุ้นจุด G จะได้ผลดีกว่ามาก ความเครียดหรือความกังวลจะทำให้ร่างกายของเธอตึง และลดความรู้สึกไวลง ดังนั้นการสร้างบรรยากาศที่ดี ไฟนวลๆ เพลงเบาๆ และเวลาที่เพียงพอจะช่วยได้มาก ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ เราหวังว่าความรู้ที่แบ่งปันในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมว่าการเป็นคู่รักที่ดีไม่ได้หมายความว่าคุณต้องรู้ทุกอย่างตั้งแต่แรก แต่หมายถึงความพร้อมที่จะเรียนรู้ พัฒนาตัวเอง และใส่ใจกับความต้องการของคู่ของคุณ ความรู้เหล่านี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ใช้ได้กับทุกคน แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวคุณและคู่ของคุณ หากคุณลองใช้เทคนิคเหล่านี้แล้ว ไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง อย่าท้อใจ ให้เวลาตัวเองและคู่ของคุณในการเรียนรู้ และค้นพบสิ่งที่เหมาะกับพวกคุณ บางครั้งอาจต้องใช้เวลาหลายครั้งกว่าที่จะเข้าใจร่างกายของกันและกัน และนั่นก็เป็นเรื่องปกติ สิ่งสำคัญคือการมีความอดทน ความเข้าใจ และการสื่อสารที่ดี เราขอให้คุณนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ด้วยความรัก และความเคารพต่อคู่ของคุณ จงจำไว้ว่าเป้าหมายที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การทำให้เธอถึงจุดสุดยอด แต่คือการสร้างความใกล้ชิด ความเข้าใจ และความผูกพันระหว่างคุณสองคน เมื่อคุณทำด้วยความตั้งใจและความรักที่แท้จริง ผลลัพธ์ที่ตามมาจะงดงามกว่าที่คุณคาดไว้มาก ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่เราแบ่งปันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพราะเรายังมีความรู้ทางการแพทย์และเทคนิคต่างๆ อีกมากมาย ที่จะช่วยให้ชีวิตคู่ของคุณดีขึ้น และถ้าคุณมีคำถามหรืออยากให้เราพูดถึงหัวข้อใดเป็นพิเศษ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ เราพร้อมที่จะตอบคำถามและแบ่งปันความรู้เพิ่มเติม สุดท้ายนี้เราขอให้พี่น้องทุกท่านมีชีวิตคู่ที่มีความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเข้าใจ จงดูแลกันและกันด้วยความอ่อนโยนและความเอาใจใส่ เพราะนั่นคือรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน ขอบคุณที่รับฟังนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ